พลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัย เครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับวันนี้เป็นอีกวาระหนึ่งที่ กฎหมาย ที่มีความสำคัญ ผ่านเข้ามาในวุฒิสภา กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพนั้น ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นมีอยู่หลายฉบับ ผมเคยได้มีโอกาส ผ่านพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวกับวิชาชีพทางด้านสาธารณสุขมาไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ฉบับ ยกตัวอย่างเช่นแพทย์พยาบาลเภสัชทันตะ เอ็กซเรย์รังสีรักษา กายภาพบำบัด นี่คือด้านเกี่ยวกับสาธารณสุข ส่วนที่เกี่ยวกับทางด้าน อาหารเกษตร กฎหมายที่มีความสำคัญ ฉบับนี้ ต้องเรียนว่า เป็นฉบับแรก ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่ผ่านเข้าสู่การพิจารณา มีผู้ถามว่ากฎหมายฉบับนี้ไปเกี่ยวอะไรกับสัตวแพทย์ไหมต้องขอกราบเรียนว่าไม่เกี่ยวกันเลยครับฉบับนี้เราพูดถึงเรื่องสัตวบาลไม่ได้เกี่ยวข้องกับสัตวแพทย์ ดังจะเห็น อยู่ในคำจำกัดความมาตราสามว่าไม่รวมถึงการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการสัตวแพทย์ ผมขออนุญาตท่านประธานย้อนไปที่หลักการและเหตุผลของกฎหมายฉบับนี้เนื่องจากเป็นกฎหมายฉบับแรกดังนั้นหลักการเนี่ย จึงเขียนไว้สั้นๆบรรทัดเดียวเท่านั้นเองครับคือให้มีกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการสัตวบาล แต่เหตุผลนั้นผมรวบรวมสรุปใจความ เมื่อไรที่กฎหมายเกี่ยวกับวิชาชีพเข้ามา จะมีคำสี่คำที่มาเกี่ยวข้องและ ถูกบังคับใช้ โดยสภาวิชาชีพนั้นๆโดยอัตโนมัติ คำที่หนึ่งก็คือความรู้ คำที่สองคือคุณภาพ คำที่สามคือมาตรฐาน คำที่สี่คือจรรยาบรรณ คำทั้งสี่คำนี้จะอยู่ใน แทบจะเป็นฟอร์แมตหรือแบบฟอร์มมาตรฐานของกฎหมายที่เกี่ยวกับวิชาชีพทุกฉบับ คำสี่คำนี้จะถูกใส่เข้าไปในกฎหมายวิชาชีพนั้นๆโดยอัตโนมัติทันที ความรู้ ความรู้นั้นมาได้จากสองทางความรู้หนึ่งคือได้จากการศึกษาเล่าเรียนในสถาบันที่มีหลักสูตร หลักสูตรที่มีหน้าที่ทำการสอนวิชาชีพนั้นๆเช่นแพทย์เภสัชพยาบาลสัตวแพทย์เป็นต้น ในกรณีนี้สัตวบาล ความรู้ย่อมได้มาจากสถาบันการศึกษาที่ ถูกสั่งสอนในสถาบันการศึกษาซึ่งจะต้องถูกเขียนไว้ในกฎหมายและในข้อบังคับที่เป็นอนุบัญญัติต่อไปในอนาคต เพราะ สภา สัตวบาลนั้นจะเป็นผู้เขียนหลักสูตรอนุมัติหลักสูตรของการศึกษาของทุกสถาบันการศึกษา แต่ความรู้อันที่สองครับท่านประธานที่ผมมีความห่วง อย่างน้อยเคยผ่านผมมาหนึ่งฉบับคือการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยนั้น บางครั้งเรียนในสถาบันการศึกษา บางครั้งได้จากการสั่งสมประสบการณ์ ด้วยตัวเองด้วยครอบครัวด้วยบรรพบุรุษ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน กฎหมายฉบับนี้ขอบคุณผู้ร่าง ท่านไม่ได้ละเลย การเลี้ยงสัตว์ที่เป็นกรณีของการเลี้ยงสัตว์ในครอบครัวในชุมชนหรือเกษตรกรรายย่อย ดังจะเห็นได้ว่ากฎหมายฉบับนี้ท่านเขียนไว้ชัดเจน ในหมวด ในมาตราสาม ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยในบรรทัดสุดท้ายท่านเขียนไว้ว่า ไม่รวมถึงสัตว์น้ำและสัตว์เลี้ยงของผู้เลี้ยงหรือเกษตรกรรายย่อย เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านท่านสบายใจได้ครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ไม่ได้ล้วงเข้าไปในการประกอบวิชาชีพการทำสัมมาอาชีพของพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงสัตว์รายย่อยเลี้ยงในครอบครัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสามตัวห้าตัวสิบตัวกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ครอบคลุมเข้าไปถึงท่าน แต่ สิ่งที่กฎหมายฉบับนี้ต้องการตามมาที่ผมเรียนแล้วคืออะไรครับ คือคุณภาพและมาตรฐาน กฎหมายวิชาชีพทุกฉบับจะเข้าไปล้วงลูกเข้าไปดูในคุณภาพและมาตรฐานของผู้ประกอบวิชาชีพนั้นๆไม่ว่าแพทย์เภสัชทันตแพทย์ สัตวแพทย์ ทุกกรณีนั้น จะมีอนุบัญญัติเป็นข้อบังคับระเบียบประกาศคำสั่งของสภาวิชาชีพนั้นๆในการควบคุมกำกับดูแลหลักสูตรการเรียนการสอน ควบคุมเรื่องของคุณภาพและมาตรฐาน เพราะสิ่งที่เราต้องการคุ้มครองเชื่อมโยงไปถึงสิทธิการคุ้มครองผู้บริโภคคือสิทธิประโยชน์ของประชาชน กฎหมายวิชาชีพทุกฉบับ จึงมีเจตนาสูงสุดคือการคุ้มครองประชาชนครับไม่งั้นเราจะไม่มีสภาวิชาชีพต่างๆเกิดขึ้น นักบัญชีวิศวกรสถาปนิก สถาปัตยกรรมล้วนมีสภาวิชาชีพของตนเองเพื่อคุ้มครองคุณภาพและมาตรฐานเพื่อประโยชน์ของประชาชน คำสุดท้ายครับคือจรรยาบรรณ กฎหมายวิชาชีพทุกฉบับฉบับนี้ก็เช่นเดียวกันร่างขึ้นมาเขียนขึ้นมาแล้วจะ ออกเป็นประกาศระเบียบคำสั่งในการกำกับดูแลจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพเหมือนจรรยาบรรณแพทย์ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ผู้เลี้ยงสัตว์สัตวบาลเนี่ยต้องมีจรรยาบรรณครับ การใส่สารเคมีการเลี้ยงการใส่อาหารสัตว์ที่มียาปฏิชีวนะหรือมีสารเคมีกระตุ้นเนื้อกระตุ้นสิ่งต่างๆกระตุ้นฮอร์โมนอะไรต่างๆนั้นจะถูกกำกับควบคุมด้วยคุณภาพมาตรฐานและจรรยาบรรณ เรื่องสุดท้ายท่านประธานครับ สมาชิกของ สภาการสัตวบาลนั้น แบ่งออกเป็นสองประเภทคือประเภทกและประเภทข อย่างที่ผมกล่าวแล้วประเภทก ความรู้ท่านได้จากการศึกษาในระดับปริญญาในสถาบันการศึกษาแต่ประเภทขอที่ผมเป็นห่วงและผมขอบคุณผู้ร่างกฎหมายฉบับนี้ท่านเขียนมาไว้โดยชัดเจน ประเภทขอนี้เราได้จากประสบการณ์ ได้จากองค์ความรู้ที่เขามีอยู่แล้วในครอบครัวในชุมชนในพื้นที่ การเลี้ยงสัตว์ต่างๆนั้นบางครั้งเนี่ยเป็นองค์ความรู้ครับเป็นศิลปะเป็นสิ่งที่เขาสั่งสมกันมาในชุมชนในครอบครัวเพราะฉะนั้น สมาชิกการสัตสภาการสัตวบาลนั้นหนึ่งคือได้ปริญญาจากการเรียนในมหาวิทยาลัยในสถาบันการศึกษาอนุบัตรปริญญาบัตรวุฒิบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ประเภทที่สองคือประเภทขอนั้นกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ละเลยท่านอนุญาตให้องค์ความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนเหมือนแพทย์แผนไทยครับ แพทย์แผนไทยใน พื้นที่ในชุมชนหลายแห่งเขาไม่ได้ไปเรียนปริญญาในมหาวิทยาลัยแต่เขาได้อนุบัตรหรือวุฒิบัตรแพทย์ แผนไทยแพทย์แผนโบราณจากการเป็นสมาชิกประเภทสองหรือประเภทขอ กรณีของสัตวบาลนี้ก็เหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงสัตว์อยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนท่านไม่ต้องห่วงท่านไม่ต้องกังวลครับ เวลานี้บางคนเขียนลงในออนไลน์ผมอ่านดูแล้วเขาค่อนข้างจะกังวลและวิตกว่าเอ๊ะต่อไปนี้เนี่ยเขาจะทำอาชีพของเขาไม่ได้ใช่ไหมผมบอกไม่ใช่ครับ ตรงกันข้าม สภาการสัตวบาลเนี่ยจะล้วงเข้าไปดูในคุณภาพมาตรฐานจะมีการฝึกอบรมมีให้องค์ความรู้กับพื้นที่กับชุมชนท่านรอครับกฎหมายฉบับนี้ประกาศใช้เมื่อไหร่ท่านจะได้รับการดูแลเหมือนกับประเภทกท่านไม่ต้องไปเรียนในมหาวิทยาลัยไม่ต้องดิ้นรน ท่านทำหน้าที่ทำอาชีพของท่านต่อไปถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยท่านได้รับคุ้มครองอยู่แล้วแต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นเกษตรกรรายย่อยท่านมีฟาร์มของท่านอยู่ในขนาดที่ใหญ่พอสมควรท่านไม่มีปัญญาที่จะไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ท่านเป็นสมาชิกประเภทขอได้รอประกาศระเบียบข้อบังคับต่อไปที่สภาการสัตวบาลจะออกเมื่อกฎหมายฉบับนี้มีผลใช้บังคับท่านสบายใจได้ขอบคุณท่านประธานครับ